สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มาข่าวแรกเลย ขออนุญาตขึ้นด้วยตัว Amazfit นะครับ T-Rex Pro นะครับ งานนี้ถึงประเทศอินเดียแล้วนะครับ ก็เริ่มจำหน่ายวันที่ 28 นี้ แต่ทว่าของบ้านเราเองก็มาแล้วเช่นเดียวกันครับ ตั้งแต่วันที่ 23 ที่ผ่านมานะครับ จำหน่ายแล้วนะครับ Amazfit T-Rex Pro นะครับ ก็คือจะมีข่าวมา ช่วงระยะเวลาตลอดที่ผ่านมาสัก 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปัจจุบัน จำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้ว และประเทศอินเดียก็คือวันนี้ด้วยนะครับผมก็จะเป็นตัวเรียกว่ารุ่นล่าสุดที่เหมาะกับการใช้งาน ทุกการใช้งานเลยก็ว่าได้ แล้วก็รวมถึงการ ลุยอึดถึกทน T-Rex Pro ตอบโจทย์นะครับ Amazfit ก็จะเป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับการเรียกว่าเป็น wearable นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับ เกี่ยวกับพวกสปอร์ตนะครับ แน่นอนว่าเป็น Smart Watch เนี่ยก็เป็นอีก ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ หรือเป็นอีกสายอีกกลุ่ม Product หนึ่งนะครับ ที่ Amazfit เขาก็พัฒนามาโดยตลอดนะครับ เขา มีเรื่องของการใช้งานนะครับที่ T-Rex เนี่ยได้เปรียบ ค่ายเรียกว่า เขาเรียกอะไรซีรีส์อื่นสิมันมีหลายซีรีส์นะของ Amazfit เนี่ยตัว T-Rex Pro นะครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานทางการทหารนะ MIL STD 810 ก็คือผ่าน Certificate อันนี้มาคือเหมือนกับ ไปบุกน้ำลุยไฟอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ลึก100 เมตรเลยนะครับ คือ แบบลึกมากอะ่ะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยคือออกแบบมาให้แบบกันน้ำกันฝุ่นนะครับ เป็นรอยยากประมาณนี้ครับ รองรับแน่นอนใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ มี GPS ในตัว แน่นอนว่าแบตอึดมี SPO2 ด้วยครับ แบบtrack ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆ 18 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยนะครับ อันนี้คือราคาออกมาแล้วที่ 5,990 บาท แล้วก็จะมีเรื่องของฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมาย การ track สุขภาพต่างๆเนี่ยก็คือมีครบอยู่แล้วนะครับ กีฬามากกว่า 100 ประเภทนะครับ มีอีกเพียบเลย มีค่าพายด้วยนะครับpersonal activity intelligence นะครับ ก็จะเป็นค่าที่เราดูว่าเรามีสุขภาพในการออกกำลังกายที่ดีแค่ไหนนะครับผม ก็มีจำหน่ายเรียบร้อยแล้วในประเทศไทยและก็ อินเดียด้วย มาข่าวถัดไปครับ มาที่Apple กันบ้างครับ Apple นะครับ งานนี้เขาบอกว่าเขาเป็นผู้นำทางด้านอะไร ทางด้าน AI นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ซื้อacquire บริษัทที่ทำ AI มากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ปี 2016 เป็นต้นมาจนถึง 2020 เมื่อปีที่แล้วนะครับ เขาซื้อเรียกว่าพัฒนา AI มาเรื่อยๆ AI มาใช้กับอะไรครับ ผมว่าหลักๆก็มาใช้กับ Siri นี่แหละที่เราเห็นได้ชัดหน่อยบน iPhone นะครับ ก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเขามีการซื้อacquire นะครับ หรือมีการ take บริษัทเล็กๆ ต่างๆ ที่ทำเกี่ยวกับ AI ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งทางด้าน AI ให้กับตัว Apple เองนะครับ ในอนาคตเชื่อว่า AI เนี่ยเป็นส่วน สำคัญมากๆนะครับในการเขาเรียกว่า drive หรือว่าพัฒนาธุรกิจต่อยอดในส่วน Product อื่นๆ อีกมากมายนะครับ อาทิเช่น Siri บน Apple เองและอาจจะไปอยู่ในอีกหลาย ๆ device ของ Apple เองด้วยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาไม่กลัวทิมคุกเขาบอกเขาไม่กลัวเลยที่จะ ต้องการเขาบอกว่าหรือถึงแม้เป็น100บริษัทเนี่ยก็ไม่หวั่นนะครับเขาต้องการที่จะ acquire AI ที่มีประสิทธิภาพมาให้มากที่สุดเพื่อต่อยอดธุรกิจของเขานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะ เพราะว่า Apple เองเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์อีกเพียบเลยครับ Titan Project Car โปรเจกต์ อะไรล่ะ ทั้งสมาร์ทวอทอุปกรณ์ต่างๆ อีกมากมายครับผมก็น่าจะได้เห็น ประโยชน์ของมันนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะที่สังเกตง่ายก็คงบนตัวเจ้า Siri นั่นเองนะครับ ถัดไปครับ อีกข่าวหนึ่งก็บอกว่า chipset จะขาดตลาดนะครับ อันนี้คือน่าจะชัดเจนแล้วนะครับ เนื่องจาก อาจจะมีหลาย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 เหตุผลเนื่องจากผลิตไม่ทันด้วยอีกส่วนหนึ่งคือล่าสุดเหมือนกับไอตัวเรือสินค้านะครับ ก็ถูกเขาเรียกคลองสุเอซที่ตัด เป็นการส่งถ่ายสินค้านะครับ ระหว่างภาคพื้นเอเชียนะครับ กับภาคพื้นยุโรปเนี่ยโดนตัดขาดไปก็ทำให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเนี่ยถูก เรียกว่าคั่งค้างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะบน Smartphone เท่านั้นครับ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ PCB บอร์ดโออีกเพียบนะครับ ก็น่าจะมีผลนะครับ แน่นอนว่า ช่วงหลังเราเห็นแล้วว่ามีข่าวว่าตัว Smartphone เองเนี่ยก็เขาเรียกว่ามีการเตือนมาแล้วว่า chipset มันจะขาดตลาดตัว flagship อาจจะมีน้อยลงหรือว่าอื่นๆมากมายนะทำให้ตัวผู้ผลิต chipset อย่าง Qualcomm เองเนี่ยก็มีผลนะครับ แล้วก็ทำให้ MediaTek อาจจะแทรกเข้ามาในตลาดได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรื่องของราคานะครับเขาบอกว่าราคาเนี่ยจะมีราคาปรับตัวสูงขึ้นเสียด้วยซ้ำไม่ใช่เฉพาะ Smartphone ครับ ยังมีข่าวลือของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมถึงพวก โน้ตบุ๊ก PC อื่นๆ อีกมากมายนะครับที่ โดนหลายเอฟเฟกในช่วงนี้นะครับโดนหลายๆเขาเรียกว่า หลายทอดเลยครับก็น่าจะต้องเตรียมตัวใครที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องในช่วงนี้ต้องดูแล้วก็มาจับตาดู iPhone ตอนช่วงปลายปีนี้นะครับที่ออกมาจะดันราคาขึ้นหรือเปล่าเขาบอกว่าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่า Apple ไม่มีผลนะครับกับเอฟเฟกนี้นะครับเขาบอกว่ายังผลิตอะไรเนี่ยได้ปกติ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้ต้องลองดูว่าปลายปีนี้ใครจะเล็ง iPhone รุ่นใหม่อยู่เนี่ยผมว่าก็น่าจะต้องหาข้อมูลกันดีๆเลย เพราะว่าน่าจะขึ้นนะครับ เท่าที่ดูเนี่ย มีผลอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะน่าเรียกว่าน่าสนใจไหมก็เป็นเรื่องตามข่าวที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับอีกข่าวหนึ่งของ Apple นะครับ งานนี้ defect ของแบตเตอรี่บน iPad เนี่ยที่ทำให้บ้านไฟไหม้เนี่ยเป็นไงบ้าง ในข่าวนะครับตอนนี้ล่าสุดนะครับในเดือนมีนาคมปีนี้เองนะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า Apple เนี่ย ที่เขาเรียกว่าฟิลาเดลเฟียนะครับก็มีเคสของเรื่องของไฟไหม้นะครับจากต้นเหตุเขาคาดว่าตอนต้นเนี่ยมาจาก iPad นะครับมีการ burn จาก iPad เป็นต้นตอในสาเหตุของบ้านไหม้ในครั้งนี้นะครับจากแบตเตอรี่นั่นเองเขาบอกว่า บ้านที่ไฟไหม้เนี่ยมีมูลค่านะครับมากกว่า 142,000 ดอลลาร์นะครับถ้าหากคูณ30เข้าไปก็นะ ก็เยอะอยู่นะครับหลากหลายแสน นะ30เท่าจาก แสนหนึ่งก็โอ้เป็นล้านหรือเปล่าเนี่ย ฮะก็ประมาณนั้นครับ อาจจะลองกดเครื่องเลขกันดูนะครับผมก็เขาบอกว่า lawsuit เนี่ยคือเขาก็ตัดสินยังเขาเรียกว่า มันมีเคสของ iPad เนาะที่คาดว่าน่าจะ เป็นต้นเหตุนะครับตั้งแต่ปีจริงๆแล้วเคสนี้เกิดมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับก็ เขาก็ยัง จากข่าวเนี่ยเขายังไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับแล้วก็ insurance จริงๆมันมีเขาเรียกว่า พวกประกันภัยเนาะเมืองนอกเขาจะค่อนข้างเข้มนะครับเรื่องของการประกันเนี่ยเขาก็ต้องมีการสอบ กันแบบค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ล่าสุดแล้วเนี่ยเขาเหมือนกับ ล่าสุดเนี่ยเขาตัดสินออกมาเขาเหมือนกับเขามีข้อสรุปมาว่า เหตุการณ์ที่มีเพลิงไหม้ครั้งนี้ของบ้านเขาเนี่ยเหตุอุบัติเหตุครั้งนี้ไม่ได้เกิดจาก iPad แต่อย่างเดียว นั่นหมายถึง iPad อาจจะเป็นต้นตอก็จริงแต่ไม่ใช่เป็นอาจจะไม่ใช่สาเหตุหลักของการ ลุกไหม้ทั้งหลัง นะครับ อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์เพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ว่าเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีปัญหาแล้วก็เกิดระเบิดเป็นต้นเขาเรียกว่าทำให้แบบเป็นประกายไฟเกิดขึ้นมาแล้วอาจจะทำให้บ้านไฟไหม้ได้เนี่ย ก็มีผลนะครับอาจจะมีผลเหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดไงอันนี้คือเขาก็ยังเป็นที่เขาเรียกว่า ค้นหาหรือว่ายังโจษจันกันอยู่เอาง่ายๆแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ final ว่าเป็น iPad นะครับแต่ว่าก็มีร่องรอยนะจริงๆมันมีร่องรอยที่ตัวที่ชาร์จก็ตามนะแล้วก็ที่วาง ตรงที่นอนนะ iPad อย่างเงี้ยครับชาร์จไว้อย่างเงี้ยครับมันก็จะมีรอยไหม้อยู่มันก็อาจจะทำให้ เขาเรียกว่าเป็นต้นเหตุนะเนาะ อันนี้ก็ แหมพูดมันก็พูดยากแหละ อย่างถ้าเราเกิดบ้านไฟไหม้เพลิงไหม้แล้วมาเจอสภาพแล้วอ้าวเห็นซากนะครับมี iPad มีตัวชาร์จมีอะไรอยู่แล้วแบบเกิดเหตุไหม้อย่างเงี้ยมันก็ นะก็อาจจะปักใจไปก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้เคสเนี้ยต้องรอติดตามดูอีกทีว่าเขาได้เคลมจากประกันหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าตามข่าวเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าก็ข้อสรุปว่าเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ iPad ซะทีเดียวอะว่าอย่างนั้นนะครับผมถัดไปครับมาข่าวที่ Motorola มั้งครับ Motorola เนี่ยมีออกตัวรุ่นใหม่ครับคาดว่าจะรุ่นใหม่เร็วๆนี้นะครับเป็นตัว Denver นะครับแต่ว่าไม่ได้มาเปล่าๆนะซีรีส์นี้นะครับ ตัว codename ชื่อ Denver นะครับแต่ว่าคาดว่าตัว Official Name นะครับที่จะออกขายในตลาดคือ Moto G Stylus 2021 นั่นหมายถึงมี Stylus อยู่ในตัวด้วยเรียกว่าน่าสนใจนะครับเป็นตัว Snapdragon 480 รองรับ 5G แล้วก็มี Stylus ติดมาด้วยนั่นหมายถึงสามารถที่จะใช้ Stylus ขีดเขียนหน้าจอได้นั่นเองครับถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่น่าสนใจมากนะครับในตลาดเนี่ยคือมีโหนับรุ่นได้ที่จะสามารถใช้แบบปากกานะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ดีหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะ แต่ว่าตัวนี้สเปคก็คือเป็น Snapdragon 480 ที่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับRAM 4 GB แล้วก็ตัว ROM เนี่ย64หรือ128นะครับผมก็ ต้องรอดูนะครับว่าตัวนี้ออกมาเป็นยังไงครับตัวกล้องก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับกล้อง16ล้านนะครับกล้องหน้า2ล้านคือมันเป็นรุ่นสเปคต่ำแต่ว่าอาจจะตอบโจทย์เรื่องของใช้ stylus นะครับอันนี้รอติดตามผมเชื่อว่าน่าจะเข้าไทยนะครับ มาอีกข่าวนึงนะครับ 4G นะครับเป็น gaming ละกันอันนี้ gaming ที่จะออกจริงมีข่าวมาตั้งแต่ต้นเดือนของ มกราช่วงต้นปีแล้วตัว 4G เนี่ยจริงๆเนื่องจากตัว PUBG ของค่ายจีนเนี่ย เกมพวกยิงๆกันอย่างเงี้ยจะโดนบล็อกนะครับทำให้ มีผลนะครับพวกค่ายจีนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคือตอนนั้นมีแบนเยอะนะครับในอันนี้คือในอินเดียนะครับแบนเพียบเลยนะครับทั้งพวกโซเชียลทั้งพวกเกมต่างๆเนี่ย ล่าสุดก็คือมี 4G เนี่ยออกมาเรียกว่ามาแทนและกันแทนตลาดก็คือมาเสียบตัว PUBG Mobile นะครับที่มีข่าวไม่ดีในอินเดียมาโดยตลอดนะครับผมในวันที่ 26 ที่ผ่านมาก็คือจะมีเรื่องของ Android แต่ตอนนี้สามารถดาวน์โหลดบน iOS ได้แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะอินเดียตอนนี้ผมลองโหลดแล้วบน 4G ในไทยเราเองนะครับใน Apple Store ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว 643 เมกใครอยากดาวน์โหลดแล้วลองเล่นดูนะครับว่าสนุกแค่ไหนยังไงอินเดียทำไมถึงฮิต ลองดูได้เลยนะครับผม วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ เป็นข่าวสั้นแล้วยังไงมาเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast ครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ www.happytechblog.com นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ